สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มของพวกเราจะพาไปรับชมฟาร์มโคขุนโชคชัยที่จังหวัดศรีสะเกษกันนะคะ ไปรับชมกันเลยค่ะ
ค่ะจุดเริ่มต้นของการเลี้ยงโคคืออะไรคะคุณพ่อคะ
ก็จุดเริ่มต้นครั้งแรกนะครับก็เอามาทดลองเลี้ยงซื่อๆครับ ประมาณ4แม่ครับ ตัวละ60,000กว่าบาทนี่ครับ
อ๋อ
ก็มาลองเลี้ยงซื่อๆที่แรกก็บอกว่าสิไปเฮ็ดเป็นฟาร์มเป็นหยังหรอกครับลองเลี้ยงเล่นคือ งานเสริม ก็เลยเลี้ยงครับ
ค่ะเราอัน พันธุ์ที่เลี้ยงนี้มีหยังแหน่คะพ่อคะ
ส่วนมากจะเลี้ยงเป็นบามันครับบามันกับเหล่ครับที่แรกซื้อบามันมา4ตัวครับ
บามัน สี่โตว มีพันธุ์ผสมนำบ่คะ
บามันไทยกลางครับ
มีพันธุ์ผสมนำบ่คะ
มีจะผสมนอกผสมCY ผสม KF31 ครับไปผสมเล่ครับ ส่วนมากก็สิผสมเอาครับให้หมอมาผสม
ผสมเองแม่นบ่คะ
ครับให้หมอมาผสมให้ครับ
อ๋อค่ะ
นี่หมอประจำฟาร์มครับ
ค่ะ เราอ่านงบการสร้างโรงเรือนนี่แบบพ่อใช้จ่ายจั่งใดแหน่คะ
ขั้นแรกนี่สร้างบ่ใหญ่ไปได้ครั้งแรกนี่ประมาณจัก5-6 หมื่นแหละครับ แล้วก็
อ๋อ
มันบ่ก็ลุกเริ่มเอามีงัวหลายเติบแล้วก็เลี้ยงเอางัวเข้ามานำแน่ ก็สร้างตัวนี้เบิดประมาณล้านสองครับล้านสอง
เบิดนี่คือล้านสองเลยแม่นบ่คะ
ล้านสอง
อ๋อ แล้ว รายได้ที่ขายงัวนี่พ่อได้ ตกเดือนละเท่าใดคะพ่อ
มันกำหนดบ่ทันได้เพราะว่ามันทันลงตัวอยู่เพราะว่าปีมันหันได้ประมาณ400,000กว่าบาท มันกำลังคิดว่าสิขยายพันธุ์ไปเลยบ่ทันอยากขาย
ค่ะ มีอันเรือนใดที่ว่าเคยได้หลายๆบ่คะพ่อ
ขายงัวครับ
แม่นค่ะ
ขายงัวก็ได้ส่วนมากสิขายประมาณ6 เดือนขายครั้งหนึ่ง
6 เดือนขายครั้งหนึ่ง
แต่ขายต้องขายบ่ขายบ่ได้ต้องขาย ทุกปีครับ
ค่ะ
ว่าเขาสมมาเนี่ยงัวเถิกเนี่ยเขาก็สิขุนขายงัวแมวเฮ็ดแม่พันธุ์แม่ใดเขาทับ
ค่ะ
แม่พันธุ์สมไปเรื่อยๆนะ
ค่ะ แล้วการให้อาหารงัวของพ่อนี่มีการให้แบบใดแหน่คะ
ยามมื้อเช้านี่ให้หัวอาหารก็เป็นหญ้ากับผสมกับหญ้าหัวอาหารผสมกับหญ้าก็ให้บ่หลายครับให้ประมาณให้อยู่พออยู่ได้เพราะว่าถ้าแม่นเฮาสิเลี้ยง
ค่ะ
เฮาสิเน้นขายแล้วเฮาต้องเน้นหัวอาหารอีกครั้งหนึงตอนนี้เฮาให้พออยู่ได้
อ๋อ แล้วพ่อได้ให้ยาอิหยังบ่คะ
ไอ้ยาเนี่ยเปียบดกับข้าวโพดนี่เจ้าว่าข้าวโพดก็ออกแล้วไปเมาข้าวโพดเขา ต้องใส่จนต้องกินข้าวโพด
แม่นบ่คะ
ข้าวโพดผสมหญ้าข้าวโพด
ค่ะแล้วอันมูลงัวนี่ค่ะพ่อเอาไปเฮ็ดอิหยังแหน่คะ
หมุนหัวมีออเดอร์เขามาสั่งครับเขาจองหลายเลย ครับจองเลยปีละขายปีละ
อืม
ปีหันนี่ขายเลยเกือบหมื่นกระสอบ สอบละ35 บาท
โอ้ได้หลายอยู่เดะค่ะพ่อ
ขายไปเรื่อยๆ เขาจองเนี่ยเขาก็จองเขาใส่หน้าเขาใส่หน้าเขาก็ใส่หญ้า
ค่ะ
หลังจากใส่หน้าแล้วเขาก็มาใส่หญ้าเขาก็ออเดอร์เขาจองขอแต่มี
อืม พอจะมีออเดอร์แม่นบ่คะ ค่ะอันโคขุนของพ่อนี่ค่ะพ่อขุนจักเดือนคะถึงสิเอาไปขายได้
ขันโก้ขุนนี่ตามหลังมันนี่ส่วนมากจะขุนพวกแม่พันธุ์แม่พันธุ์นี่ขายมีราคาตัวหนึ่งก็7-8 หมื่นนะ
อืม
ตัวหนึ่ง7-8 หมื่น
ค่ะ
ตัวละ50,000แต่ประมาณใส่ประมาณสัก2 ปีกว่า3 ปีกว่าก็ได้
อ๋อ
<coughs> ขายแม่พันธุ์แม่พันธุ์กับลูกมันก็จะได้ราคาตัวหนึ่งตัวละแสน
ค่ะ
ตัวละ120,000ก็แล้วแต่โครงสร้างของงัว
อยู่ตามขนาดงัวกับอืม
ขนาดงั วที่สมบูรณ์เท่าใดเขาก็เบิ่ง
ค่ะแล้วอันงัวที่พ่อขายนี่ค่ะพ่อขายแบบเป็นโตหรือว่าชั่งกิโลขาย
ทะเลนี่ส่วนมากสิสั่งกิโลขาย
ชั่งกิโลขาย
เล่ บ้านกิโลละ100 100ถึง105 บาทมันก็อยู่ได้ ทะเลเขาต้องหา100 กิโลขึ้นเขาต้องขาย
แล้วคันเป็นบราห์มันเดะค่ะ
บามันนี่ส่วนมาก บามันจะขายเป็นโตได้ราคาดี
ขายเป็นโต อ๋อมันขายต่างกันแม่นบ่คะ
ต่างกันคันพวก KF31 นี่ตัวหนึ่งก็ตกไปกับเกือบแสนตัวหนึ่ง แม่สาว แม่ลูกก็แสนกว่าบาท KF31 พวก CY สม
ค่ะโอเคค่ะคุณพ่อ จั่งใดคุณพ่อก็พาพวกหนูทัวร์เบิ่งฟาร์มเลยเด้อค่ะ
ได้พ่อ ครับครับ ครับตัวนี้บามัน บามันเลือด80ตัวนี้
อืม
ออกความลูกแบบมันอยากจอยแน่แต่ไม่ลูก ตัวนี้ราคาก็ประมาณเขาให้ประมาณ100,000แต่บ่ทันเนี่ยแต่บ่ทันขอด ลูกก็เลยลูกตัวหนึ่ง ตัวนี้ครับ ตัวนี้เป็นงัว แม่สาวครับนี่แหละแต่แม่เนี่ยเขาก็คุ้นขายได้ตัวนี้ งัวก็ละ2 ปีกว่าบ่ทันสมพันธุ์บ่ทันได้ ตัวนี้สมแล้วผมสม KF31 KF31 ครับตัวนี้ ให้ลูกงามก็ได้ลูกตัวที่หนึ่งตัวที่สองก็สมได้3 เดือนแล้วครับ ตัวนี้เล่แล้วเล่ผสมโตครับตัวนี้ เล่ บริสมเทียมตัวนี้ นี่เป็นงัว บราซิลเอ็นดู เป็นหูยาวหูยาวแต่กี้เขาฮิตกันคู่มือนี้ว่าใครก็ลัง ตัวนี้ซื้อมาแพงตัวนี้ซื้อมา90,000สมเลยสมพันธุ์นอก ราคา90,000ซื้อมา แล้วมาเบิ่งบามันตัวนี้สมซี่ว่ายครับให้ลูกสวยบด ตัวนี้ก็ราคาแพงตัวนี้บด เดี๋ยวมันจะจอยนะ ตัวนี้ก็ประมาณแสนกว่าบาท